Microsoft SMB Solution ตอนที่ สาม บริหารระบบ ไอ ที อย่างคุ้มค่าด้วยเทคโนโลยี Virtualization นี่คือคุณบีเจ้าของธุรกิจส่งออกผ้าไหม หลังจากคุณบีได้ขยายธุรกิจไปยังต่างประเทศ ก็ทำให้ธุรกิจของคุณบีเติบโตขึ้นอย่างมาก มีสาขาและหน้าร้านขายผ้าไหมไทยอยู่ในประเทศต่างๆ มากมาย การบริหารต้นทุนระบบ ไอ ที แต่ละสาขาจึงเป็นสิ่งสำคัญ คุณบีจึงต้องการปรับปรุงระบบ Data Center ซึ่งทำให้ประสบปัญหาที่คาดไม่ถึงมากมาย ต้องขยายระบบ ไอ ที แต่งบประมาณจำกัด ฮาร์ดแวร์เซิร์ฟเวอร์มีปัญหาล่มบ่อย กังวลความเสี่ยงที่ควบคุมไม่ได้ เช่น พายุเข้า น้ำท่วม แผ่นดินไหว และภัยธรรมชาติอื่น ๆ คุณบีเลือกใช้เทคโนโลยี Virtualization ที่ประกอบด้วย Windows Server สองพันสิบสอง อาร์ ทู และ System Center สองพันสิบสอง จาก Microsoft สำหรับระบบคอมพิวเตอร์ของบริษัททุกสาขา ด้วยเทคโนโลยี Virtualization คุณบีจึงสามารถขยายระบบ ไอ ที ได้มากขึ้น ในงบประมาณที่ควบคุมได้ โดยไม่ต้องจัดซื้อฮาร์ดแวร์เซิร์ฟเวอร์เพิ่ม ถึงแม้เจอกับเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ที่ผ่านมา ก็ไม่ส่งผลกระทบกับธุรกิจของคุณบี เพราะเทคโนโลยี Virtualization มีฟังก์ชันด้าน High Availability และ Disaster Recovery และด้วยฟังก์ชัน Online Backup ที่สามารถ Backup ข้อมูลไปบน Azure ที่เป็นระบบคลาวด์จึงสามารถให้บริการได้อย่างต่อเนื่อง เทคโนโลยี Virtualization จาก Windows Server สองพันสิบสอง อาร์ ทู ทำให้คุณบีไม่ต้องกังวลกับระบบ ไอ ที ของบริษัท ทำให้การบริหารงานทำได้เต็มที่ อีกทั้งยังประหยัดงบประมาณอีกด้วย ธุรกิจของคุณบีจึงมีลูกค้าและกำไรมากมาย ในตอนที่ สี่ มาดูว่าคุณบีจะเลือกใช้จิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายสำหรับธุรกิจเป็นอะไร โปรดติดตามครับ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ และเบอร์โทรศัพท์ตามนี้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ